สวัสดีเช้าวันที่ 1 วันจันทร์ เดือนพฤษภาคมเนาะค่ะ ปกติแล้วเขาก็วันจันทร์เขาสิไปเฮ็ดงานกัน แต่มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวพี่บัวจะพาไปเบิ่งย่างป่าเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้เฮาสิพ้ออีหยังแหน่ค่ะ เพราะว่าป่านี่พี่บัวกะสิมาประจำเนาะค่ะ นี่มาหาเบิ่งเห็ดเบิ่งผักเนาะค่ะ แต่มื้อนี้พี่บัวสิบ่ทันฮู้ว่าสิพ้ออีหยัง มาไปกันค่ะ เพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆ พี่บัวออกมา พี่บัวโชคดีเจอหอย หอยภูเขาค่ะ นี่ โอ้ ได้หลายโตแล้วพี่น้อง ได้หลายโตแล้วค่ะ โอ้ย พี่บัวสิเอาไปต้มจิ้มพริก ฝรั่งเพิ่นก็ว่ากินได้เด้อค่ะ นี่แฟนก็บอกว่ากินได้ค่ะ โอ้ นี่ตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ค่ะนี่ โอ้ย ใจนอวังหันเห็นพุ่น โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ หอยภูเขาค่ะ หอยภูเขาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ได้หลายแล้วค่ะเพื่อนๆ เพิ่นสิอยู่ในโซนนี่ค่ะ นี่ เพิ่นอยู่ใกล้ค่ะ ใกล้น้ำเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ใกล้น้ำ โอ้ย พุ่น เพิ่นอยู่ใกล้น้ำเพื่อนๆ เพิ่นสิก็ออกมาหากินค่ะ โอ้ หอยสัตว์ หอยสัตว์กิน โอ้ นี่ตัวหนึ่ง โอ้ นี่เพื่อนๆ ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่ดีคักค่ะ โอ้ ได้หลายตัวแล้วค่ะนี่ โอ้ พี่บัวได้เก็บเที่ยสองเที่ยค่ะ อยู่หม่องนี้นะ แต่เก็บอันเห็นบ่หลายเนาะค่ะ แต่มื้อนี้หลายอีหลี โอ้ นี่ตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ ได้หลายโตแล้วค่ะเพื่อนๆ บ่คิดว่าสิพ้อหลายปานนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่บัวหาอีกก่อน เพิ่นก็สิมีอยู่โซนนี้ค่ะ เพิ่นอยู่ใกล้น้ำ ต้องตาดีๆ ค่ะ ต้องส่องดีๆ เพิ่นอัน โตเพิ่นก็สิขาว คืออันใบไม้นี่ค่ะ ตัวนี้ดีบ่ค่ะ อ๋อ ตัวนี้ตายค่ะ โชคดีแล้วค่ะ เจอ โอ้ ตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ ตัวบักใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะเพื่อนๆ เบิ่ง โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้หลายตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ นี่ค่ะ ได้หลายตัว ตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ โอ้ พี่บัวโชคดีค่ะนี่ ได้หลายตัวคัก พุ่น โอ้ พุ่นสองตัว โอ้ย สองตัวเพื่อนๆ ได้ตัวใหญ่ๆ ค่ะ พุ่นตัวหนึ่ง โอ้ สามตัวค่ะ เกาะนี่ นี่ค่ะ ต้องเหยียบอันต้นเลย โอ้ย โอ้ย นี่ตัวน้อย ตัวน้อยบ่เอาค่ะ ตัวน้อยโพดนี่ ปล่อยเพิ่นไว้ให้เพิ่นใหญ่เนาะค่ะ เอาเท้าเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ เพราะว่า <coughs> มันหลายอยู่ค่ะนี่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ หาอีกก่อน หาได้อีก แถวนี้บ่มีผู้ใดหาดอกค่ะ มีพี่บัวผู้เดียวที่ย่างอยู่แถวนี้ ย่างหาเลาะป่าแถวนี้ค่ะ คนอื่น คนฝรั่งบ่ฮู้จักดอกค่ะว่า แต่ว่าฝรั่งว่ากินได้นะคะ แฟนก็บอกว่ากินได้ ตอนเป็นเด็กน้อยเพิ่นเคยกิน เพิ่นว่าค่ะ มีตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาแล้วตัวนี้ กำลังสิเมือบ้าน กำลังสิออกป่าเมือบ้านค่ะ ตอนเข้ามาคือบ่เห็น คือว่าพี่บัวบ่ได้สังเกตค่ะ แสดงว่าพี่บัวบ่ได้สังเกตเด้อนี่ โอ้ หนักแล้วค่ะ พี่บัวก็ขี่จักรยานมาค่ะ บ่ไกลบ้าน ขี่จักรยานมา พี่บัวก็คือสิกลับบ้านบ่ได้ <laughs> ลืมกุญแจจักรยานค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง เพิ่นกับป่าสิฮกๆ จักหน่อยแน่ค่ะ เพราะว่าเป็นป่าหญ้าเนาะค่ะ เพิ่นก็สิชอบอยู่นำหญ้า เพิ่นก็สิกินหญ้าล่ะค่ะ โอ้ โอ้ พุ้นตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ หลายตัว สองตัว นี่ค่ะ ต้องหาดีๆ ค่ะ พี่น้องนี่ เพิ่นอันอยู่ในป่าค่ะนี่ นี่ โอ้ย เหยียบอันใบอันนี้ออกก่อน ใบ Brennnessel อันนี้เป็นใบตำแยฝรั่งค่ะ โอ้ย หลายหม่องนี้นะพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ พุ้นตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้ย นั่นพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ค่ะ โอ้ย ได้หลายแล้ว โอ้ พุ้นตัวหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ย หมานคัก หมานหอยพี่น้องเอ้ย โอ้ นั่นตัวหนึ่ง โอ้ย หมาน หมานหอยค่ะเพื่อนๆ นี่ละ ได้จานบักใหญ่เลย โอ้ นี่ตัวหนึ่ง แต่เพิ่นตัวน้อยอยู่ ตัวน้อยบ่เอาค่ะ เพราะหลาย <laughs> หลายบ่เอาค่ะ ตัวน้อย จ่งไว้เพิ่นใหญ่นี่ค่ะ นี่เพิ่นก็ตัวเท่าๆ นี่แหละนี่ เอ้า ตาย <laughs> มันแม่นตกเป็น คือมาหมานแท้คะ เพื่อนพุ้นน่ะ ได้หลายแล้วเด้ ได้หลายแล้ว นะคะ พี่บัวย่างหาอีกจักคราวก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิเมือบ้าน ก่อนสิกลับบ้าน เก็บผักกูด หมานหอย หมานทั้งผัก หมานทั้งหอย หมู่พี่น้องเอ้ย นี่ หอยภูเขาว่าซั่น Bergenschneck เพิ่นชื่อนะคะ นี่ค่ะ คุณสามีบอกว่ากินได้ แต่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นเคยกินค่ะ นี่ โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ ค่ะ พี่น้อง สะออนคัก หมานอีหลีมื้อนี้ หมานทั้งผัก หมานทั้งหอยค่ะ ถึงสิบ่ได้เห็ดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไว้คราวหน้าค่อยเจอเห็ดเนาะ เก็บผักกูด หมานหอย หมานทั้งผัก หมานทั้งหอย หมู่พี่น้องเอ้ย นี่ หอยภูเขาว่าซั่น Bergenschneck เพิ่นชื่อนะคะ นี่ค่ะ คุณสามีบอกว่ากินได้ แต่เพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นเคยกินค่ะ นี่ โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ ค่ะ พี่น้อง สะออนคัก หมานอีหลีมื้อนี้ หมานทั้งผัก หมานทั้งหอยค่ะ ถึงสิบ่ได้เห็ดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไว้คราวหน้าค่อยเจอเห็ดเนาะ